สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ เราตกลงกันว่าหลังจากที่จะจบหน่วยการเรียนรู้ทุกหน่วยการเรียนรู้เราก็จะมีการทดสอบหลังเรียนกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีแบบทดสอบมาให้นักเรียนทั้งหมดน่ะ10 ข้อ 10 คะแนนนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆไปนำสมุดในวิชาประวัติศาสตร์มานะคะ มาก่อนเลยนะคะ แล้วคุณครูก็จะเปิดเพลงนี้เปิดเพลงหงส์รัตนารามรอนักเรียนนะคะ เพื่อเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องราวของประวัติความเป็นมาของวัดหงส์นะคะ เด็กๆไปหาสมุดมาก่อนเลยค่ะ
กาลเวลาบอกกล่าวเรื่องราวย้อนหลังครั้งคราวอยุธยากรุงศรีเกิดอารามครูหงส์ศรัทธามีจนล่วงมาธนบุรีพระนคร
เด็กๆได้มาแล้ว เด็กๆตอนนี้อยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเด็กๆทำความตกลงกับคุณครูก่อนนะคะ ก็คือเด็กๆได้สมุดวิชาประวัติศาสตร์มาแล้ว ก็คือให้เด็กๆเขียนว่า แบบทดสอบหลังเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่2ค่ะ เขียนเลยค่ะ
ผ่านเวลาเป็นวัดหงส์ของคู่ถิ่น สมเด็จเจ้าตากสินปฏิสังขรณ์เรื่องศาสนาเอื้ออาทร
เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆเขียนว่า แบบทดสอบในเรื่องนะคะ เรื่องที่เราจะสอบก็คือเรื่องเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนนะคะ เรื่องเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนและชุมชนค่ะ เขียนเลยค่ะ
ดังอาภรณ์ประจำคู่จิตใจ น้อมวันทาองค์หลวงพ่อแสน จิตใจ มั่นแม่นบูชาไว้ หลวงพ่อทองคำคู่หทัย คุ้มภัยไกลสุขไร้โรคา
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเด็กๆเขียนข้อ 1 ถึงข้อ 10 ไว้เลยค่ะ ไม่ต้องเว้นบรรทัดนะคะ หน้าเส้นที่เขาขีด บรรทัดสีแดงของนักเรียนอะเขียนว่า1ถึง10 ค่ะ เขียน1ถึง10 เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนฟังโจทย์ที่คุณครูอ่านให้นักเรียนฟัง หรือเด็กๆจะอ่านพร้อมกับคุณครูก็ได้ เลือกคำตอบเพียงข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะคะ เช่นข้อที่ 1 เด็กนักเรียนบอกว่าข้อ 1 ข้อกอไก่หรือข้อ 1 เนี่ยถูกต้องที่สุดนะคะ หรือว่าข้อ 1 ถูกต้องที่สุดหรือข้อ 2 หรือข้อ 3 หรือข้อ 4 แล้วแต่นะคะ ให้เลือกแค่ตัวเลขใส่ลงไปแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องใส่เนื้อหาลงไปนะคะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้ว ฟังคุณครูค่ะ ข้อที่ 1 ถามว่า บุคคลใดให้ข้อมูลประวัติของโรงเรียนได้ดีที่สุด 1. ปู่ย่า 2. ครูใหญ่ 3. ภารโรง 4. คนขาย อาหารในโรงเรียนเลือกตอบ 1 ข้อค่ะ ข้อไหนคะ เลือกตอบเลยค่ะ ไปข้อที่ 2 ค่ะ เสร็จแล้วไปข้อที่ 2 นะ ข้อที่ 2 เหตุการณ์ข้อใดเป็นเหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนที่เกิดขึ้นเป็นอันดับแรก 1. จำนวนนักเรียนในโรงเรียน 2. ได้รับรางวัลโรงเรียนดีเด่น 3. งานกีฬาสีครั้งล่าสุด 4. ชื่อครูใหญ่คนแรกครูใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ เลือกตอบ 1 ข้อค่ะ ไปข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 ถามว่าหลักฐานใดที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับปีที่ก่อตั้งโรงเรียน 1. หนังสือประวัติของโรงเรียน 2. ภาพถ่ายศิษย์เก่าของโรงเรียน 3. สมุดทะเบียนของห้องพยาบาล 4. ถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬา ตอบเลยค่ะ ข้อไหนเลือกข้อไหนตอบเลย
ถึงเวลาครารัตนโกสินทร์
ไปข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 ถามว่า ถ้าสืบค้นประวัติของโรงเรียนในเรื่องใดทำให้นักเรียนเกิดความภูมิใจ 1. จำนวนนักเรียนในปีแรก 2. รายชื่อของครูในโรงเรียน 3. งบประมาณการก่อตั้งโรงเรียน 4. เหรียญรางวัลจากการแข่งขันกีฬาตอบมา 1 ข้อค่ะ
สมเด็จพระปิ่นเกล้าส่งเส พระศาสนา อุปถัมภ์ดูแลต่อเนื่องมา
ไปข้อที่ 5 ค่ะ ถ้าต้องการทราบประวัติความเป็นมาของโรงเรียน ควรสืบค้นจากแหล่งข้อมูลใด 1. หนังสือเรียน 2. หนังสือพิมพ์ 3. ห้องสมุดชุมชน 4. เว็บไซต์ของโรงเรียนเลือก1ข้อค่ะ
จนวัดวาวางวัดให้จดจำ
ไปข้อที่ 6 ค่ะ ถ้าต้องการทราบเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในชุมชน ควรศึกษาจากแหล่งข้อมูลใด 1. ตลาด 2. สถานีตำรวจ 3. พิพิธภัณฑ์ 4. โรงพยาบาล เลือก1ข้อค่ะ
วัดทองหลวงพ่อแสน จิตใจ มั่นเป็นบูชา
ต่อไปไปข้อที่ 7 ค่ะ การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญของชุมชนในข้อใด ควรใช้ภาพถ่ายเป็นข้อมูลในการสืบค้น 1. การชนะเลิศประเพณีแห่เทียนพรรษา 2. การเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน 3. จำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกในชุมชน 4. รายชื่อกำนันในตำบล ข้อไหนคะ เลือกมา1ข้อค่ะ
ไว้ หลวงพ่อ ทองคำคู่ไทย คงให้
ต่อไปไปข้อที่ 8 ค่ะ ไปข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 ถามว่าข้อใดมีความสำคัญมากที่สุดในการศึกษาประวัติชุมชน 1. การตรวจสอบข้อมูลที่ได้ 2. การนำเสนอข้อมูลเพื่อให้น่าสนใจ 3. การแสดงความคิดเห็นของตนเอง 4. การเพิ่มเติมข้อมูลที่น่าเชื่อถือค่ะ
ไกลโศกไร้โรคา ดังวัดดังรัตนาคู่แผ่นดิน
ต่อไปค่ะ ข้อที่ 9 แล้วค่ะ เพลงก็ใกล้จะจบแล้วนะ 9. การนำเสนอข้อมูลชุมชนโดยใช้เส้นเวลามีประโยชน์อย่างไร 1. ทำให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือ 2. ทำให้การนำเสนอข้อมูลน่าสนใจ 3. ทำให้ทราบลำดับเหตุการณ์ต่างๆได้ชัดเจน 4. ทำให้สามารถสืบค้นข้อมูลของชุมชนได้รวดเร็ว ข้อไหนคะ
ประจักษ์ใน คำสอนพระศาสดา
ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ การสืบค้นประวัติอ้าวข้อนี้แอบมีเฉลยอยู่ด้วยข้อนี้ให้ฟรีไม่เป็นไร การสืบค้นประวัติของชุมชนมีประโยชน์อย่างไร 1. นำไปอวดชุมชนอื่นได้ 2. เกิดความภาคภูมิใจในชุมชน 3. ทำให้คนเข้าไปในชุมชนมากขึ้น 4. ได้ค่าตอบแทนจากการศึกษาเลือกเลยค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วเสร็จแล้วนะคะ
ประจักษ์ใน คำสอนพระศาสดา
เพลงก็จบแล้วพอดีเลยนะคะ เพลงก็จบ ข้อสอบก็เสร็จแล้ว10ข้อนะคะ หลังจากเสร็จแล้วนักเรียน ถ่ายรูปค่ะ ส่งมาให้คุณครูแล้วอย่าลืมในกระดาษคำตอบของเด็กๆ เขียนชื่อ ที่อยู่ ไม่ใช่ ชื่อ นามสกุล ขอโทษค่ะ แล้วก็ชื่อนามสกุลเลขที่มาให้คุณครูจะได้ตรวจลงคะแนนให้นะคะ สำหรับวันนี้ นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ